สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่น้ำหนึ่งประกาศหย่าอดีตสามี สิบสี่ กุมภาพันธ์เผยตอนนี้ต่างคนต่างมีใหม่เมื่อไม่นานมานี้แม่น้ำหนึ่งเน็ตไอดอลนักใบหวยได้ออกมาไลฟ์เปิดใจถึงเหตุเลิกกับอดีตสามีโดยตั้งชื่อคลิปว่าจบลงด้วยดีระหว่างเธอกับฉันพร้อมเปิดใจว่าวันนี้ไปขึ้นศาลเรื่องการหย่ามาโดยร้องไห้ในศาลแต่ถือว่าเป็นวันที่ยกภูเขาออกจากอกได้ตกลงกันว่าจะจดทะเบียนหย่ากันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ตรงกับวันวาเลนไทน์เบื้องต้นจะแบ่งสินสมรสให้กับอดีตสามีบางส่วนแต่ส่วนใหญ่จะยกให้กับลูกซึ่งหนึ่งจะได้อำนาจการปกครองบุตรทั้งสามคนแต่เพียงผู้เดียวโดยจะไม่กีดกันลูกกับพ่อพร้อมยืนยันหนึ่งและอดีตสามีจบกันด้วยดีต่างคนต่างมีคนใหม่แล้วทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้นั้นแม่น้ำหนึ่งได้ประกาศแยกทางกับสามีปิดฉากรักสี่ปีลงเป็นที่เรียบร้อยและอยู่ในสถานะแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่เพิ่งจะตกลงกันจดทะเบียนหย่าเป็นจริงเป็นจังในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า นั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ